มาเดิน แถวหน้ามอครับ
ครับสิ่งที่เขาแจ้งให้เราทำก็ต้องพยายามทำให้ต่อเนื่อง นะครับแล้วความสำเร็จมันจะมาเองครับมันจะมาเอง
เพื่อนๆเขาก็เดินกันอยู่นะครับแต่ผมกลับมาก่อนชั่วครับ ร้อนก็ร้อน โอ้ยไลฟ์สด ร้อนสวัสดีครับสวัสดีครับ ร้อนไปถนนคนเดินนะครับร้อนมาก
สดชื่นครับสดชื่น ร้อนด้วยครับร้อนมาก ก็เป็นกำลังใจให้ทุก
จะได้สัก10 นาทีก็โอเคนะครับเป็นสัก10 นาที ก็โอเค เพื่อนๆเขาก็เดินกันอยู่นะครับแต่ผมกลับมาก่อน
ร้อนครับ นั่งแอร์ก่อน
บ๊ายบาย
ก็ไปเรื่อยๆก็พยายามทำให้มันปลอดภัยก็แล้วกันครับประสบการณ์ที่ผ่านมาก็น่าจะเป็นบทเรียนที่ให้เราได้เรียนรู้แล้วก็
คนเยอะ ร้อนครับร้อน โอ้ย
ขึ้นอีกนะครับก็เรียนรู้ต่อไป นะครับเพียงแต่ว่าสิ่งสำคัญคือต้องขยันทำคลิปเนาะลง ข้อมูลทุกวัน
ก็เลย นะครับแบบนี้นะครับไลฟ์สด เดินไป ไลฟ์สดเดินไป ไปที่พัก ร้อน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 
ไงทำงานแล้วครับ
ส่งการบ้าน AI ไม่ได้ทำเลย เพื่อนๆเขาก็เดินกันอยู่นะครับแต่ผมกลับมาก่อนก็ มีทั้งคนจีนทั้งญี่ปุ่น ต่างชาติก็เยอะอยู่นะครับแถวหน้ามอเชียงใหม่ ครับ ส่วนเจ็ดลิน น้องร่าเริงมากครับ ขึ้นห้องพักแล้วร้อน ไม่ไหวแล้วร้อน ร้อนมาก เหงื่อแตกหมดเลยครับเหงื่อแตกหมดเลย เขาให้เราทำอะไรเราก็จะทำตามที่เขาแจ้งมาแหละครับ อันนี้ก็เขาแจ้งมาแต่เช้าแล้วให้ผมไลฟ์สดแต่ผมไม่มีเวลา ร้อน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  ส่วนเจ็ดลิน รถเยอะ ร้อนครับร้อน โอ้ย ดีเสียงรถไหมครับรถเยอะมาก รถเยอะมาก โอ้รถติด เดินกลับที่พักแล้วครับเดินกลับที่พักเลยไม่ไหวแล้วร้อน บรรยากาศสวยๆครับบรรยากาศสวยๆ สวยดี เขาให้เราทำอะไรเราก็จะทำตามที่เขาแจ้งมาแหละครับ อันนี้ก็เขาแจ้งมาแต่เช้าแล้วให้ผมไลฟ์สดแต่ผมไม่มีเวลา เดินกลับที่พักแล้วครับเดินกลับที่พักเลยไม่ไหวแล้วร้อน ก็ มีทั้งคนจีนทั้งญี่ปุ่น ต่างชาติก็เยอะอยู่นะครับแถวหน้ามอเชียงใหม่ ครับ มาเดินครับพักใกล้ๆครับมาเดินแถวหน้ามอ ของเชียงใหม่ ร้อน โอ้ยไลฟ์สด ร้อนสวัสดีครับสวัสดีครับ ร้อนไปถนนคนเดินนะครับร้อนมาก
ก็ไม่ต้องไปเครียดอะไรมากมายผมก็มีรายได้สมมุติตรงนี้ แต่ก็ได้ ดีกว่าไม่ได้สักบาท
บ๊ายบาย
ร้อนจริง
มันสวยหน่อยโอ้ยดูสิน้องร่าเริงมาก ก็ดีใจครับเมื่อวาน วันก่อนผมถูก จำกัดการสร้างรายได้ เมื่อวานเขาปลดล็อกให้
รถเยอะเลยครับรถเยอะเลย นะครับ ทุกท่านก็ต้องพยายามเรียนรู้มันเป็นการเรียนรู้ไม่รู้จบครับ ไม่รู้จบจริงๆนะครับรู้อันนี้แล้วอันใหม่เราก็ยังไม่รู้ที่มันจะเกิดอะไร
ก็เลย ครับแบบนี้นะครับไลฟ์สด เดินไป ไลฟ์สดเดินไป ไปที่พักก็เลย ครับแบบนี้นะครับไลฟ์สด เดินไป ไลฟ์สดเดินไป ไปที่พัก
มาแก้ไข นะครับให้ ต่อไปข้างหน้า เราไม่จะได้ไม่ผิดตามกฎชุมชนหรือนโยบายของทางเฟซเขาก็น่าจะโอเค น่าจะโอเคก็ต้องมาทักทายนะอะไรท่านอาจจะ มีภารกิจยุ่งอะไรอยู่เนาะ แล้วก็ไปทักทายปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆนะครับก็จะทำให้ทาง AI เขา ทำส่งเราดีขึ้น
ร้อนมาก
คนนะครับเป็นกำลังใจให้ครับก็พยายามเนาะพยายามนะครับ แต่ความสำเร็จมันก็ได้เองแหละ โครงการก็ถึงก็ลดลงทุกวัน ขอบคุณครับนะครับ ไม่ไหวแล้ว
ครับร้อน ส่งงาน
ก็ไปเรื่อยๆครับพยายามทำให้มันปลอดภัยก็แล้วกันครับประสบการณ์ที่ผ่านมาก็น่าจะเป็นบทเรียนที่ให้เราได้เรียนรู้แล้วก็
ไลฟ์สด ร้อนสวัสดีครับสวัสดีครับ ร้อนไปถนนคนเดินนะครับร้อนมาก
เหงื่อแตกเลยครับเหงื่อแตกเลย ร้อนครับร้อน
ไปคุยไปออกกำลังกายไปด้วยนะครับ ก็สนุกดี นี่ เดินกลับที่พักแล้วครับเดินกลับที่พักแล้วไม่ไหวแล้วร้อน เดินกลับที่พักแล้วครับเดินกลับที่พักแล้วไม่ไหวแล้วร้อน ใกล้จะถึงแล้วครับ Welcome welcome นะครับ ทุกท่านก็ต้องพยายามเรียนรู้มันเป็นการเรียนรู้ไม่รู้จบครับ ไม่รู้จบจริงๆนะครับรู้อันนี้แล้วอันใหม่เราก็ยังไม่รู้ที่มันจะเกิดอะไรเวลาครับพอดีก็ ไปท่องเที่ยวไปอะไร สนุกสนาน แล้วตอนเย็นก็ไปทานข้าวก็กลับมาแล้วครับโอเค ก็ทักทายทุกท่านเด้อ